คะ คุณ ดับเบิลยู นะคะ อ่า เพราะว่าอ่านไม่ออกนะคะ ขออ่านว่า ดับเบิลยู นะคะ
อือ
<chuckles> แล้วก็ใครอีกเนาะนี่ สัตว์สงวน <chuckles> บ่ได้สงวนค่ะ สัตว์กำจัดอยู่ค่ะ บ่ได้สงวน <chuckles> แต่เขาบ่ให้เลี้ยงซื่อๆจ้า เขาให้กำจัดช่วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณอะไรนะเนี่ย คุณเอ็ม ขออ่านว่าคุณเอ็ม เอ็ม อี จี เอ อ่านว่าไงน้อง
อะไรนะ
เอ็ม อี จี เอ
น่าจะเป็นอักษรย่อ
ไม่ใช่
อ่านเอา หนูไม่เห็นหนูก็สะกดไม่เป็นต้องดูด้วย
<chuckles> สวัสดีนะคะ โห มีแต่ชื่อภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย อ่านไม่ออกสักคำเลย ขอบคุณมากมายนะคะ อ่า ปลาหมอคางดำไม่ใช่สัตว์สงวนนะคะ เขาให้กำจัดทิ้งนะคะ มาช่วยกันกำจัดก็ได้นะคะ เนี่ย มาหว่านแหไปกินนะคะ เยอะแยะมากมาย แต่ห้ามเลี้ยงนะคะ เลี้ยงผิดกฎหมายนะคะ เยอะเหมือนลูกน้ำเลยอะสัน เอ๊ะ เขาขยายได้ใหญ่สุดยังนี่ เดี๋ยวเพิ่งนะ อ่า เพราะว่าถ้าไม่ขยายมันจะดูเหมือนลูกน้ำนะ มันเล็ก แต่ตัวเขาก็ประมาณสองนิ้วนะคะ ขยายใหญ่สุดแล้วค่ะ ได้เท่านี้ค่ะ กรมประ กรมประมงประกาศแล้ว ห้ามครอบครองทั้งเป็นทั้งตาย ห้ามครอบครองทั้งตัวเป็นตัวตาย อ๋อเราเอาไปกินได้ไปทำอาหารได้นะคะ แต่ห้ามขนส่งข้าม ข้ามจังหวัดนะคะ ห้ามเลี้ยง ห้ามเพาะเลี้ยง ห้ามขนส่งข้ามจังหวัด แต่ว่ามันแล้วแต่กรณี ถ้าจะเอาไปศึกษาเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดสับตะไคร้ให้ Cat cat พาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ถ้าชอบไลฟ์นี้นะคะ
ซับตะไคร้ม้วนๆเลย
<chuckles>
<coughs> ขอบคุณหนึ่งเลิฟนะคะ ป๊าด อีแมวทำไมมันเยอะอย่างงี้อ่ะ ฮะ
<laughs> เห็นแล้วขนลุกค่ะ
เฮ้ย ทุกคนทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย ดูดิเฮ้ย เอาจริงๆมันเยอะจริงๆนะเนี่ย ป๊าด ปื๊ดคือแมววะ
ปื๊ด ป๊าด <chuckles>
เออ เอาจริงมันเยอะจริงนะเนี่ยดูดิ เต็มเลยอ่ะ นี่จะติ่งแห้ง
เดี๋ยวมันแล่นลืด ๆ อีกล่ะติ
เออ
เดี๋ยวมันแล่นหนี
เนี่ยมันจะไม่ใช่เดี๋ยวนะมันไปแล้วเนี่ย
อือฮึ มันมาแล้ว มันมาแล้ว
อืมมาใหม่แล้วอืม ปื๊ด <chuckles> เอาละสองพี่น้อง ปลาหมอคางดำที่คลองบางมดเด้อ อุ้ยทำไมมันเยอะงี้ทุกคนดู อันนี้น้ำลงเนาะ
อืม
อันนี้น้ำลง
ฝั่งพู้นก็หลาย
ปลา
ฝั่งพู้นก็พึ่บพับ ๆอยู่
ปลามันก็เลยขอน
อืม
นี่แหละทุกคนปลาขอนเป็นแบบนี้แหละปลาขอน
ขอนน้ำบ่แห้งเดะ
อืมขอนแบบน้ำบ่แห้งอ่ะ
<laughs> น้ำมาขอนกัน <chuckles> ปลามาขอนกัน
โอ้ย โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะ ขอยืมคำพี่แมวมาใช้หน่อยนะเยอะแยะมากมาย
<laughs>
โอ
ปื๊ด
้
อีพ่ออีแม่เนี่ย
เออ
ปื๊ด
โพดโพดบักโม่บักแตง
ป๊าด <chuckles>
เบิ่งจนเฮาเหลื่อมตาเนาะ
อือฮึ หลายคัก
เขาบ่อยู่ซื่อเนาะเขาดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่เนาะ อุ้ย ป๊าด
ปื๊ด <chuckles>
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
ป๊าดปื๊ด
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ